อิสลามกินชะมดด้วยเหรอ
อิสลามกินชะมดได้ไหม
แต่ก่อนอิสลามไม่ไปอยู่ทำไมบนดอยนู่น
อาจจะย้ายถิ่นฐานก็ได้
บนดอย บนดอยมีมีมัสยิดไหมอะบนดอย
โอ้โห โอ้โหมัสยิด
เอากูถามกูถามเฉยๆ
ไม่
มันมีไหม
ไม่ไม่มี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 
อ่า
ก็ทำไมบนดอยไม่มีอ่ะ
เออ ไม่รู้
มันเป็นสิ่งที่ควรมีนะเว้ยแต่
โอ้ย
แต่แบบใครจะไปละหมาดเนี่ยมันทำไงอะ
ดอยเขานับถือศาสนาอะไรปะ
ก็พุทธทั่วไปมั้งหรือว่าไม่นับเลยก็ไม่รู้
แล้วแม่นายอะ
แม่นก็พุทธอ่ะ
แล้วแม่นายเข้าวัดไหม
พุซซี่อ่ะ
เออก็ก็ พุทซี่เลยอะ
เขาพูดเป็นตัวหรือเปล่า
โอ้โห
พูดอะไรนะกาพูดอะไรนะ
พูดเป็นตัว
ไม่กลับ ไม่กลับคำ แล้วใครมันหายใจอะรุนแรงจังวะ
ไอ้เหี้ย
พูดเป็นตั๋วเฉย กูจะ
โอ้ โห กลับคำไม่รู้เรื่อง โอ้ย
กูไม่ไหวแล้ว
อะไรวะ
ไม่ไหวแล้ว
พี่จ๋า
ไม่แตกเลย
<laughs>
<laughs> เออกะบนดอยมีคนดำปะ
ดูทรงไม่น่ามีนะ
จริงเหรอไม่เคยเจอคนดำเลยเหรอ
แล้วแม่แล้วแม่นายนายถึงเกลียดคนดำ
เฮ้ยโยนิก
ไม่
มึงมึงส่งคลิปไอเฮดนิกอะไรของมึงอ่ะ
ไม่ไม่เป็นมีมมันเป็นมีม
จริงเหรอ
อืม
งั้นก็คำถามต่อไปเลยนายเคยโดนส้มโอกัดหำไหม หรือว่ากัดส่วนอื่น
ตรงไหนไม่
ส่วนอื่น
กัดกัดตรงไหนไม่กัดมันกัดทำ
ไม่มันมัน
เขียนเด้
กัดรวมกัดส่วนอื่นด้วยรวมกัดส่วนอื่นด้วย
ไม่ ไม่เคยโดนหมากัดเลยทั้งชีวิต
อ่ะเล่ามาดิเล่ามาดิ
คือมันจะมีสอบสอบอะไรว่าดาราศาสตร์ใช่ไหมแล้วก็จะเอาครูดาราศาสตร์อะมาคุยมีดกันนะแล้วก็เอาเด็กแบบทั้งมสี่ทั้งชั้นมาเลยอ่ะแต่ทีนี้มีครูคนหนึ่งไม่ชื่อครูจังโก้แม่งเปิดกล้องมาแบบ ไม่ไม่ติดไฟแดงแล้วก็เหมือนแบบหน้าบอสอ่ะ แล้วก็มีเด็กคนหนึงแบบหลุดปากเฮ้ยไอ้เหี้ยจังโก้มาว่ะนั่นแหละแม่งครูครูจังโก้มันยิ้มเลยยิ้มแบบโคตรน่ากลัวอะ แล้วแล้วก็คือสอนเด็กไปด้วยขับรถไปด้วยไม่ทำได้ไงอ่ะ วันต่อมาเป็นเกมเลยอ่ะโดนหักลบร้อยคะแนนอ่ะแล้วกูยิ้มแบบน่ากลัวแม่ง แม่งหลุดหลุดกันทั้งชั้นอ่ะเดี๋ยวที่ไม่ได้กินข้าวอยู่ตอนนั้นแม่งข้าวติดคอตาย
ไม่ไหวแล้ว